สารประกอบไอออนิกละลายน้ำได้อย่างไร และมีสารประกอบไอออนิกอะไรบ้างที่ละลายน้ำได้ วันนี้เรามาหาคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ INK Lab ห้องเรียนวิทยาศาสตร์กับพี่อิงนะคะ วันนี้นะคะเป็นวิดีโอลำดับที่สามนะคะ เป็นวิดีโอสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับพันธะไอออนิกนะคะ พี่จะสอนถึงหลักการที่ใช้ในการพิจารณาการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในการละลายของสารประกอบไอออนิกนะคะ จะมีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการละลายน้ำเนี่ยนะคะ อยู่ด้วยกันสองขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะน้องๆจะต้องเข้าใจธรรมชาติของสารประกอบไอออนิกก่อนว่าเขาเนี่ยจะเป็นมักจะเป็นของแข็งนะคะ จะเป็นของแข็ง ดังนั้นเนี่ยจะทำอย่างไรล่ะให้ของแข็งแยกออกจากกันก่อนนะคะ นั้นขั้นที่หนึ่งเนี่ยเป็นการแยกของแข็งที่เป็นสารประกอบไอออนิก ในที่นี้ก็คือ A กับ B A ตัวหน้าต้องเป็นประจุบวกแน่นอน เพราะว่าถ้าเราเขียนสารประกอบไอออนิกนะคะ เราจะเขียนประจุบวกไว้ข้างหน้า ประจุลบไว้ข้างหลังเนาะ ดังนั้น เอ บี เนี่ยนะคะ A ก็จะถูกแยกออกจาก B A จะกลายเป็นประจุบวกในสถานะแก๊สนะคะ แล้วก็ B จะกลายเป็นประจุลบในสถานะแก๊ส เราเรียกพลังงานที่ใช้ในการแยกสารประกอบไอออนิกให้ออกจากกันอันนี้นะคะว่าพลังงานแลตทิสนะคะ หรือว่าพลังงานโครงผลึกนั่นเอง จะเป็นชื่อเดียวกับพลังงานโครงผลึกหรือแลตทิสนะคะ ที่เกิดเกี่ยวข้องกับการเกิดสารประกอบไอออนิก แต่ว่าอันนั้นเนี่ยนะคะจะเป็นในลักษณะที่ A บวกในสถานะแก๊สกับ B ลบในสถานะแก๊ส ก็คือบวกกับลบในสถานะแก๊สเนี่ยรวมกันกลายเป็นสารประกอบไอออนิกนั่นเอง แต่ตอนนี้เป็นการแยก พูดง่ายๆคือเป็นสมการที่กลับสมการกัน แต่ใช้ชื่อเหมือนกันนะคะ สิ่งที่ต่างกันคือพลังงานในการแยกนะคะ สารประกอบไอออนิกออกจากกันนี้นะคะ ที่เรียกว่า lattice หรือว่าโครงผลึกเนี้ยจะเป็นการดูดพลังงานนั่นเองนะคะ เราจะให้ชื่อขั้นตอนพลังงานที่หนึ่งว่า อี หนึ่ง อี หนึ่ง ก็คือพลังงานในขั้นตอนที่หนึ่ง มีค่าเป็นบวก เพราะว่าเป็นการดูดพลังงานนั่นเอง จากนั้นนะคะ ไอออนบวกและไอออนลบที่เขาแยกออกจากกันแล้วเนี่ย เขาต้องไปละลายน้ำใช่ไหมคะ ดังนั้นโมเลกุลของน้ำเนี่ยก็จะมาล้อมรอบนะคะ ไอออนบวกแล้วก็ไอออนลบนั้นนะคะ จะมีการคายพลังงานออกมาเรียกว่าพลังงานไฮเดรชันนั่นเอง ไฮเดรหรือว่าไฮเดรตเนี่ยจะจะเป็นคำศัพท์ที่แปลว่าเกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นสมการก็คือ A บวกนะคะในสถานะแก๊สกับ B ลบในสถานะแก๊สเนี่ยจะถูกเปลี่ยนสถานะจากที่เป็นแก๊สกลายเป็น เอ คิว ย่อมาจาก aqueous ซึ่งแปลว่าสารละลาย นั่นหมายความว่า A กับ B นะคะ A บวกกับ B ลบเนี่ยถูกน้ำล้อมรอบแล้วนั่นเองนะคะ ก็คือสมการของพลังงาน ionization เนี่ยก็คือแค่เปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็น aqueous หรือว่าเป็นสารละลายนั่นเองนะคะ เราจะให้ชื่อพลังงานขั้นตอนที่สอง หรือว่าพลังงาน hydration นะคะว่า อี สอง นะคะ พลังงานขั้นตอนที่สอง ก็คือ อี สอง แล้วก็มีค่าติดลบนะคะ เพราะว่าเป็นการคายพลังงานนั่นเอง ทีนี้สุดท้ายแล้วนะคะ เราจะต้องการหาพลังงานสุทธิค่ะ พลังงานสุทธิก็คือพลังงานว่าสุดท้ายแล้วการละลายของสารประกอบไอออนิกหนึ่ง หนึ่งเนี่ยสุดท้ายแล้วมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ เป็นบวกหรือเป็นลบ เป็นดูดหรือเป็นคาย อย่างนี้นะคะ คือการหาพลังงานสุทธิ เราจะให้นะคะตัวอักษรย่อแสดงพลังงานสุทธิของสารการละลายของสารประกอบไอออนิกว่าเดลต้านะคะ สามเหลี่ยมนี้อ่านว่าเดลต้าแล้วก็ E นะคะเดลต้า E คือการหาพลังงานสุทธินั่นเอง จะหาได้จากเอาขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ อี หนึ่ง บวกด้วยขั้นตอนที่สองก็คือ อี สอง เอา อี หนึ่ง มาบวกกับ อี สอง นั่นเอง แต่การบวกนั้นจะต้องเป็นการบวกแบบติดเครื่องหมายบวกแล้วก็เครื่องหมายลบนะคะ นั้นขั้นตอนของพลังงานขั้นตอนที่หนึ่งคือ อี หนึ่ง เนี่ยเป็นเครื่องหมายบวกนะคะ เราก็เอาบวกมา นั้นบวก อี หนึ่ง บวกด้วย อี สอง อี สอง เป็นลบเราก็ใส่ลบ อี สอง บวก อี หนึ่ง บวกด้วยลบ อี สอง นะคะ ถ้าเราเขียนกระจายค่าบวกเข้าไปนะคะ ก็จะกลายเป็น อี หนึ่ง ลบ อี สอง นั่นเอง พูดง่ายๆนะคะว่า ถ้าเราต้องการรู้ว่าสารประกอบไอออนิกหนึ่ง หนึ่ง นั้นมีค่าพลังงานสุทธิเป็นเท่าไหร่ เราก็เอาพลังงานที่เป็นดูดก็คือพลังงาน lattice ลบด้วยพลังงานที่เป็นคายคือไฮเดรชันนั่นเองนะคะ จะได้พลังงานสุทธิออกมาเป็นค่าตัวเลข แล้วอาจจะติดเครื่องหมายเป็นบวกก็ได้หรือเป็นลบก็ได้นะคะ แต่ว่าค่าพลังงานอาจจะมีค่าเป็นตัวเลขนั้น เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบบอกแค่ว่าเป็นการดูดหรือว่าเป็นการคายเฉยๆนะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเดลต้า E คิดออกมาเป็นบวกนะคะ คิดออกมาค่าเป็นบวกก็หมายความว่า lattice มากกว่า hydration นั่นเอง lattice เป็นค่าดูดนะคะ hydration เป็นค่าคายนะคะ นั้น lattice มากกว่า hydration ก็คือดูดมากกว่าคาย ดูดมากกว่าคาย ค่าก็เลยออกมาเป็นบวกนั่นเองนะคะ เพราะว่าดูดมีค่าเป็นบวก คายมีค่าเป็นลบเนาะ ดังนั้นเราจะถือว่าเป็นการละลายแบบดูดความร้อน ดูดมากกว่าคาย สุดท้ายการละลายเป็นดูดความร้อนนะคะ ส่วนถ้าเดลต้า E มีค่าเป็นลบแสดงว่า hydration มากกว่า lattice หมายความว่าคายมากกว่าดูด คายมากกว่าดูด คายมีค่าติดลบนะคะ ดูดมีค่าเป็นบวกนะคะ นั้นลบมากกว่าบวกค่าออกมาสุทธิก็เลยเป็นค่าติดลบนั่นเอง หมายความว่าการละลายเนี่ยเป็นการละลายแบบคายความร้อนนะคะ เราจะถือว่าการละลายแบบคายความร้อนนั้นละลายได้ดี อย่าลืมนะคะว่าการละลายน้ำคือมีน้ำไปล้อมรอบ ดังนั้นถ้าค่าที่เกี่ยวข้องกับไฮเดรชันมากๆ แสดงว่าสารประกอบไอออนิกอันนั้นน่ะละลายน้ำได้ดี แต่ถ้าพลังงาน lattice นะคะมีค่ามากกว่าไฮเดรชันมากๆ มากๆเลย หมายความว่าการที่จะทำให้ของแข็งไอออนิกเนี่ยกลายเป็นประจุบวก คือแยกออกจากกันเนี่ยยากมาก ต้องใช้พลังงานเยอะ อย่างเนี้ยนะคะ สารประกอบไอออนิกแบบเนี้ยเขาจะไม่ละลายน้ำหรือว่าอาจจะละลายน้ำได้น้อยนั่นเอง ดังนั้นค่าพลังงาน lattice กับไฮเดรชันนะคะ ถ้าเราเปิดข้อมูลดูจากตารางเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าสารประกอบไอออนิกอันเนี้ยเขาสามารถละลายน้ำได้ดี ละลายได้น้อยหรือว่าไม่ละลายน้ำนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะสิ่งที่น้องๆจะต้องรู้ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือแผนภาพที่แสดงนะคะการที่แสดงพลังงานกับการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกนั่นเองนะคะ คล้ายๆกับแผนภาพบอนฮาร์เบอร์นะคะ นั้นเริ่มต้นนะคะ ค่าแกนตรงนี้ถ้าน้องดูนะคะ ลูกศรชี้ขึ้นนะคะค่าแกนตั้งนี้คือค่าแกนพลังงานพูดง่ายคือถ้าลูกศรชี้ขึ้นไปค่าพลังงานจะเพิ่มขึ้นแต่ถ้าลูกศรชี้ลงมาค่าพลังงานจะ มีค่าลดลงนั่นเองนะคะ นะน้องๆดูนะคะตอนนี้เป็นการละลายของ copper sulfate นะคะอ่านว่า copper sulfate ซึ่งเป็นของแข็ง copper sulfate ซึ่งเป็นของแข็งขั้นตอนที่หนึ่งนะคะเกิดอะไรขึ้นนะคะ copper เขาก็จะกลายเป็นประจุบวกซึ่งมีสถานะแก๊สประจุบวกที่นี้เป็นสองบวกด้วยเนาะแล้วก็ เอส โอ สี่ นะคะก็กลายเป็นประจุลบซึ่งเป็นสองลบในสถานะแก๊สนั้นเขาก็เรียกขั้นตอนที่หนึ่งว่า อี หนึ่ง หรือว่าพลังงาน lattice นั่นเองเป็นการแยกสารประกอบไอออนิกจากของแข็งให้แยกออกเป็นสถานะแก๊สแล้วก็มีประจุตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบนะคะส่วนขั้นตอนที่สองเราจะเห็นว่าเป็นขั้นตอนที่ลูกศรชี้ลงแสดงว่าพลังงานเขาลดลงเป็นการคายพลังงานนั่นเองนะคะ จากที่มีประจุบวกในสถานะแก๊สกับประจุลบในสถานะแก๊สกลายเป็นประจุบวกในสถานะ เอ คิว หรือว่าสารละลายหรือว่า aqueous นั่นเองกับประจุลบในสถานะของสารละลายเราเรียกขั้นตอนที่สองนี้ว่าขั้นตอนที่เรียกว่า hydration นั่นเองทีนี้น้องๆจะเห็นว่าความสูงในขั้นตอนที่หนึ่งนะคะกับความสูงในขั้นตอนที่สองของค่าพลังงานนี้นะคะจะมีผลต่างอยู่ตรงนี้นี่ผลต่างตรงนี้นะคะผลต่างตรงนี้ผลต่างระหว่างขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สองเราเรียกว่า delta E นั่นเองค่ะซึ่ง delta E พี่บอกไปแล้วว่าเอาค่า lattice ลบด้วย hydration นะคะซึ่งมีทิศทางเป็นยังไงทิศทางพุ่งลงนะคะเพราะว่าค่าในขั้นตอนที่สองหรือ hydration นะมากกว่าขั้นตอนที่หนึ่งหรือว่ามากกว่า lattice นั่นเองนั้นค่าที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นค่าติดลบนะคะก็คือเป็นพลังงานที่คายออกมามีค่าเท่านี้นะคะดังนั้นเราสามารถสรุปได้ว่า copper sulfate เนี่ยนะคะเป็นการละลายแบบคายพลังงานนั่นเองนะคะอันนี้คือแผนภาพนะคะที่สามารถเขียนขั้นตอนการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกได้แต่ถ้าเรามานะคะพิจารณานะคะการละลายน้ำของสารประกอบไอออนิกถ้าเกิดพี่ทำการวาดภาพให้น้องๆเห็นได้ง่ายขึ้นนะคะสมมุติว่าสารประกอบไอออนิกอันนี้ก็คือโซเดียมคลอไรด์โซเดียมคลอไรด์โซเดียมเขาจะเป็นประจุบวกเนาะแล้วก็คลอรีนเป็นประจุลบนะคะดังนั้นถ้าเกิดเขาไปอยู่ในน้ำเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อไปอยู่ในน้ำเนี่ยนะคะ ถ้าเราทำการคนนิดนึงนะคะเพื่อช่วยในการ แยกสารประกอบไอออนิกออกจากกันเนี่ยนะคะเขาก็จะเกิด พลังงาน lattice ของเขาเกิดขึ้นนะคะจากนั้นเนี่ยคะโมเลกุลของน้ำถ้าเราจำได้นะคะน้ำเนี่ยที่พี่สอนไปในเรื่องของความเป็นขั้วของโมเลกุลนะคะน้ำเนี่ยเขาจะมีขั้วเนาะมีขั้วโดยที่ออกซิเจนเนี่ยนะคะจะเป็นขั้วลบส่วนไฮโดรเจนสองตัวจะเป็นขั้วบวกนะคะออกซิเจนเป็นลบไฮโดรเจนเป็นบวกนะคะดังนั้นนะคะส่วนที่เป็นบวกนี่นะคะเขาส่วนที่เป็นบวกของไฮโดรเจนเนี่ยเขาก็จะมาล้อมรอบกับคลอรีนส่วนที่เป็นลบของออกซิเจนเขาจะไปล้อมรอบโซเดียมนั่นเองอ่ะนี่ดูรูปนะคะคลอรีนเป็นลบใช่ไหมคะดังนั้นน้ำก็จะหันด้านที่เป็นบวกก็คือด้านของไฮโดรเจนสองอันเนี่ยมาล้อมรอบคลอรีนนั้นตรงเนี้ยคลอรีนตัวเนี้ยก็จะเป็นคลอรีนที่อยู่ในสถานสถานะที่เป็น aqueous แล้วก็คือสารละลายนะคะส่วนโซเดียมนะคะโซเดียมเป็นประจุบวกใช่ไหมคะนะออกซิเจนออกซิเจนนะคะที่อยู่ในโมเลกุลของน้ำนะคะก็จะหันมา หันมาเข้าหาประจุบวกนั่นเองหรือพูดได้ง่าย น้ำมีขั้วอยู่สองด้าน คือขั้วที่เป็นบวกก็คือออกซิเจน เอ้ยขอโทษทีค่ะ ขั้วที่เป็นบวกคือไฮโดรเจน และขั้วที่เป็นลบคือออกซิเจน ดังนั้นถ้าสารประกอบไอออนิกนะคะแยกออกจากกันนะคะ สารประกอบไอออนิกที่แยกแล้วเป็นประจุบวกนะคะ ประจุบวกอันนี้นะคะ น้ำเขาจะหันด้านออกซิเจนมาล้อมรอบนะคะ เช่นเดียวกับโซเดียมแบบนี้ แต่ถ้าเกิดสารที่เป็นประจุลบน้ำจะหันด้านไฮโดรเจน ซึ่งเป็นประจุบวกมาล้อมรอบนั่นเองนะคะ อย่างอันเนี้ยคือลักษณะ แผนภาพที่แสดงการละลายของสารประกอบไอออนิกนะคะ อันนี้ถ้าดูในรูปเนี่ยอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะคะ แต่ว่าให้น้องๆเอ่อมองเป็นภาพง่ายๆว่าออกซิเจนเป็นลบนะคะ ไฮโดรเจนสองข้างที่เป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเนี่ยนะคะ จะเป็นบวกนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ สิ่งที่เราจะต้องรู้ต่อมาก็คือกราฟนะคะที่เกี่ยวข้องกับการละลายแล้วก็อุณหภูมินั่นเองนะคะ จะมีนะคะข้อสอบบางข้อสอบนะคะที่พูดถึงอุณหภูมิกับปริมาณการละลายของสาร น้องๆจะเห็นว่าตอนนี้จะมีกราฟอยู่สองกราฟด้วยกันนะคะ พี่ให้อันนึงเป็นสีน้ำเงินนะคะ ซึ่งมีทิศนะคะ ลักษณะเป็นกราฟเฉียงขึ้น แล้วอีกอันนึงก็เป็นสีแดงนะคะ ซึ่งมีลักษณะเป็นกราฟเฉียงลงนั่นเอง นั้นเราสามารถพิจารณาอะไรได้ เราสามารถพิจารณานะคะ จากกราฟปริมาณการละลายและอุณหภูมิได้ว่านะคะ เอาสีน้ำเงินก่อนนะคะ สีน้ำเงินคือทางขวามือคืออุณหภูมิเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไปทางขวาเรื่อยๆ ปริมาณการละลายเขาก็จะสูงขึ้น เห็นไหมคะ เพราะว่ากราฟของ สีน้ำเงินเนี่ยมีทิศพุ่งขึ้นนั่นเอง นั่นหมายความว่าสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ เป็นการละลายแบบดูดความร้อนนั่นเองนะคะ เป็นการละลายแบบดูดความร้อน เพราะว่าอุณหภูมิสูงยิ่งละลายได้ดี แสดงว่าเขาชอบความร้อน ดูดความร้อนเข้าไป ดังนั้นนะคะ ถ้าเราเอาเทอร์โมมิเตอร์นะคะ ไปวัดอุณหภูมิของสารละลาย สารละลายจะมีอุณหภูมินะคะ ลดลง อุณหภูมิของสารละลายนะคะ อุณหภูมิสารละลายจะลดลง หรือเราจับบีกเกอร์ก็ได้ เราจับบีกเกอร์เอามือไปสัมผัสบีกเกอร์ บีกเกอร์จะรู้สึกว่าบีกเกอร์นั้นจะเย็นนะคะ บีกเกอร์นั้นจะเย็น แต่ในทางกลับกันค่ะ สีเส้นสีแดงเห็นไหมคะ เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น การละลายเขาจะลดลงนะคะ ปริมาณการละลายดูทางซ้ายมือนะคะ แต่อุณหภูมิดูทางขวา ดูทางกราฟที่มันเป็นเส้นในแนวนอนนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีค่าลดลงแบบนี้ แสดงว่าเส้นสีแดงเนี่ยเขาไม่ชอบอุณหภูมิ ยิ่งเราให้อุณหภูมิเขา เขายิ่งละลายได้น้อยลง แสดงว่าเขาเป็นการละลายแบบคายความร้อนนะคะ ต้องทำให้เขาเย็น เขาถึงจะละลายได้ดี แต่เราไปให้ความร้อนเขา เขาก็เลยละลายได้ได้น้อยลงนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้านะคะกราฟในลักษณะปริมาณการละลายลดลง แต่อุณหภูมิสูงขึ้น แต่การละลายลดลงอันนี้เป็นการคายความร้อนนั่นเอง ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ เราสามารถใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิของสารละลายได้ อุณหภูมิของสารละลายเขาจะเพิ่มขึ้น เพราะเขาคายความร้อนออกมานั่นเอง หรือเราไปจับบีกเกอร์ บีกเกอร์ก็จะรู้สึกอุ่นๆ หรือว่าร้อนแบบนี้นะคะ ดังนั้นกราฟอันนี้สามารถเป็นข้อสอบได้นะคะ ว่ากราฟเป็นแบบการละลายแบบดูดความร้อนหรือว่าคายความร้อนนะคะ ต่อมาค่ะ ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องรู้คือ เราจะต้องรู้จากปฏิกิริยาของสารประกอบไอออนิก ปฏิกิริยาของสารประกอบไอออนิกหมายความว่า ถ้าเราเอาสารประกอบไอออนิกสองอันนะคะ ที่เป็นสารละลายต่างหากเลยนะคะ ตัวหนึ่งเป็นสารละลาย ตัวหนึ่งเป็นสารละลายแล้ว แล้วเอามาผสมกัน จะเกิดอะไรขึ้น อันนี้เขาเรียกว่าปฏิกิริยาของสารประกอบไอออนิกนั่นเอง อ่า ให้แยกกันนะคะ ตอนนี้พี่แยกบีกเกอร์ บีกเกอร์ทางซ้ายมืออันนี้นะคะ เป็นแคลเซียมคลอไรด์ เป็นสารประกอบไอออนิก ละลายอยู่ในน้ำ แคลเซียมคลอไรด์เมื่อละลายอยู่ในน้ำ แคลเซียมคลอไรด์ซึ่งเป็นของแข็งนะคะ พอเขาละลายน้ำก็จะกลายเป็นแคลเซียมที่มีประจุสองบวก อยู่ในสถานะของสารละลายนะคะ แล้วก็คลอรีนซึ่งเป็นประจุลบอยู่ในในสถานะของสารละลาย สมการนี้เป็นสมการสุทธิแล้วนะคะ ที่เขียน lattice กับไฮเดรชันรวบไว้ด้วยกันแล้วแบบนี้ ส่วนขวามือนะคะเป็นโซเดียมคาร์บอเนต โซเดียมคาร์บอเนตนะคะ เอาไปละลายน้ำนะคะ ก็จะแยกออกมาเป็นโซเดียม นะคะโซเดียมคาร์บอเนตนะคะละลายน้ำก็จะเป็นโซเดียมที่มีประจุบวกอยู่ในสถานะของสารละลายเอเควียสแล้วก็คาร์บอเนตนะคะซึ่งมีประจุลบนะคะอยู่ในสถานะของสารละลายเอเควียสแสดงว่าทั้งสองบีกเกอร์นั้นเป็นสารละลายทั้งคู่ แล้วก็มีทั้งประจุบวกแล้วก็ประจุลบอยู่ทั้งคู่ ถ้าเราเอาสองอันนี้นะคะมาใส่รวมกัน ผสมสารละลายแคลเซียมคลอไรด์กับโซเดียมคาร์บอเนตรวมกันนะคะ ก็แสดงว่านะคะประจุบวกกับประจุลบเขาจะเกิดการจับคู่กันได้ เกิดการจับคู่กันได้ใหม่ ผลปรากฏว่าค่ะ เกิดตะกอนขึ้นมา เกิดตะกอนขึ้นมานะคะ เกิดตะกอนขึ้นมา แล้วเขาก็ไปเช็คพบว่าตะกอนที่เกิดขึ้นมาใหม่นี้ เป็นตะกอนของแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ เป็นตะกอนของแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมมาจาก บีกเกอร์ทางซ้ายมือนะคะ แต่ว่าคาร์บอเนตมาจากบีกเกอร์ทางขวามือ เห็นไหมคะ แล้วก็มีไอออนนะคะ ไอออนที่เหลืออยู่นะคะ ที่ไม่รวมตัวกันคือแคลคลอรีน ซึ่งมาจากทางซ้ายมือ แล้วก็โซเดียม ซึ่งมาจากทางขวามือนั่นเองนะคะ แบบนี้ อย่างนี้นะคะ เราเรียกว่าปฏิกิริยาของสารประกอบไอออนิก ซึ่งเอาสารประกอบไอออนิกทั้งสองอันเนี่ยมาผสมกัน แล้วก็เกิดสารที่เป็นตะกอนขึ้นมานะคะ ทีนี้เราสามารถเขียนสิ่งที่เรียกว่าสมการไอออนิกได้ น้องจะต้องจำอันนี้ให้ดีนะคะ เพราะมีในข้อสอบ สมการไอออนิกคือสมการที่เราเขียนนะคะ ประจุทั้งหมดของการรวมกันของสารประกอบสารละลายนะคะไอออนิกทั้งสองอัน ตอนนี้มีสองบีกเกอร์ใช่ไหมคะ ทั้งสองบีกเกอร์นี้ถ้าคิดประจุก็จะมีทั้งหมดประจุทั้งหมดสี่ตัวนะคะบีกเกอร์ทางซ้ายมือก็คือมีแคลเซียมนะคะ ซึ่งเป็นประจุสองบวก แล้วก็คลอรีนซึ่งเป็นประจุสองลบนะคะ เอาตามสมการนี้เลยเอามาใส่นะคะ อย่างนี้แล้วเขาก็อยู่ในสถานะของสารละลายแบบนี้นะคะ แล้วบีกเกอร์ทางขวามือนะคะ ก็จะมีโซเดียมซึ่งอยู่ในประจุบวกนะคะ เป็นสารละลาย แล้วก็คาร์บอเนตซึ่งอยู่ในสถานะที่เป็นประจุลบนะคะ ที่เป็นสารละลายนะคะ แบบนี้อย่างเงี้ยเขาเราเรียกลักษณะการเขียนแบบนี้ว่าสมการไอออนิกก็คือเขียนประจุบวกประจุลบทั้งหมดเลย จากนั้นนะคะเราจะเห็นว่า และหลังจากผสมกันแล้วเกิดอะไรขึ้น เกิดการรวมตัวกันใหม่ระหว่างแคลเซียมกับคาร์บอเนตกลายเป็นของแข็งแบบนี้นะคะ แต่ว่าคลอรีนซึ่งเป็นประจุลบกับโซเดียมซึ่งเป็นประจุบวกก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นั้นเราเรียกสมการแบบนี้ว่าสมการไอออนิก สมการไอออนิก แต่น้องๆจะเห็นไหมคะว่าคลอรีนซึ่งเป็นประจุสองลบมีสองตัวนะคะทางซ้าย ทางขวาก็มีสองตัวเราสามารถลบกันได้ หักล้างกันได้ โซเดียมก็เหมือนกันกับโซเดียมทางซ้ายมีสองตัว ทางขวาก็มีสองตัวสามารถหักล้างกันได้ ดังนั้นเราสามารถเขียนเป็นสมการไอออนิกสุทธิได้ค่ะ สมการไอออนิกสุทธิก็คือการเขียนสมการที่เกิดจากการรวมตัวกันของสารประกอบไอออนิกสองอันแล้ว แล้วอันไหนที่เป็นของแข็งเหลืออยู่ตกตะกอนออกมา เราเขียนอันนั้นเราเรียกว่าสมการไอออนิก ดังนั้นในที่นี้นะคะ ตัวที่เกิดเป็นของแข็งคือแคลเซียมคาร์บอเนต แคลเซียมคาร์บอเนตเกิดจากใคร เกิดจากแคลเซียมสองบวกในสถานะของสารละลาย ไปรวมตัวกับคาร์บอเนตสองลบในสถานะของสารละลายกลายเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนั่นเอง ดังนั้นพิจารณาดีๆนะคะ สารประกอบสมการไอออนิกคือสมการที่เขียนทั้งหมดเลย ที่มีประจุบวกกับประจุลบทั้งหมดเลยนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมดสี่ตัวนั่นเองนะคะ แล้วก็จะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีตัวหนึ่งเนี่ยนะคะที่สามารถเกิดเป็นของแข็งมารวมตัวกันใหม่ได้นะคะ แต่สมการไอออนิกสุทธิคือเขียนเฉพาะตัวที่รวมกันแล้วเป็นของแข็งเท่านั้นนะคะ นี่จำให้ดีจำแยกนะคะ จากนั้นถ้าเราจะมาสรุปว่าแล้วสารประกอบไอออนิกแบบไหนบ้างล่ะที่สามารถละลายน้ำได้ เอาจริงๆแล้วนะคะ เราจะรู้ว่าสารประกอบไอออนิกอันไหนละลายน้ำได้เนี่ย เราจะต้องเปิดตารางเพื่อจะดูค่าพลังงานแลตทิสแล้วก็ไฮเดรชันนะคะ รวมถึงอาจจะเปิดข้อมูลเก่าที่มีคนศึกษามาแล้วว่า สารประกอบไอออนิกเนี้ยละลายได้นะ ละลายได้เท่าไหร่ ละลายได้มาก ละลายได้น้อย แต่ถ้าสมมุติว่าให้เราคิดแบบคร่าวๆ เหมือนถึงว่าเดาแบบคร่าวๆนะคะ เพราะว่ามีในข้อสอบนะคะ เราสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะว่าไอออนิกที่ไม่ละลายน้ำนะคะ ไม่ละลายน้ำมักจะเกิดกับใคร มักจะเกิดกับคู่ไอออนิก คู่ที่หนึ่งคือคู่ประจุบวกกับประจุลบ ประจุบวกกับประจุลบ อย่างเมื่อกี้นี้แคลเซียมเป็นประจุบวก คาร์บอเนตเป็นประจุลบ เห็นไหมคะ ประจุบวกในที่นี้คือบวกสองกับลบสองนะคะ บวกสองกับลบสอง ตัวอย่างเมื่อกี้แคลเซียมเป็นประจุบวกสอง คาร์บอเนตเป็นลบสอง นั้นรวมตัวกันถ้าเป็นบวกสองกับลบสอง ส่วนมากแล้วจะไม่ละลายน้ำ ใช้คำว่าส่วนมากนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นการ สรุปออกมาว่าถ้าสมมุติเราต้องเดา เราต้องคาดคะเนนะคะ บวกสองกับลบสองมักจะไม่ละลายน้ำ หรือบวกสามกับลบสองก็จะไม่ละลายน้ำนะคะ คู่บวกสามกับลบสอง บวกสามก็จะเป็นพวกหมู่สาม ถูกต้องไหมคะ ลบสองก็จะเป็นพวกหมู่หกเนาะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็พวกของเลดค่ะ พี บี สองบวกนะคะ พี บี เขาจะมีประจุเป็นสองบวก เลดไปคู่กับประจุลบนะคะ ตะกั่วสองบวกไปคู่กับประจุลบอะไรก็ได้ ลบหนึ่ง เอ้ย ไม่จำเป็นต้องเป็นลบหนึ่งค่ะ ลบอะไรก็ได้นะคะ ก็จะมักจะไม่ละลายน้ำ หรือ เอ จี เอ จี Silver นะคะ Silver ก็คือเอ่อเงินนั่นเอง เงินไปคู่กับประจุลบ ประจุลบนี่จะเป็นลบเท่าไหร่ก็ได้ มักจะไม่ละลายน้ำ แล้วก็ธาตุ transition คู่กับประจุลบ ประจุลบอะไรก็ได้ ส่วนใหญ่จะไม่ละลายน้ำ ดังนั้นอันนี้ถ้าสมมุติว่าจำเป็นต้องคาดคะเนนะคะ คาดคะเน ถ้าเขาให้โจทย์มาเราก็สามารถจำได้ว่ากลุ่มพวกนี้แหละคือคือกลุ่มไอออนิกที่ไม่ละลายน้ำ แล้วอะไรที่สามารถละลายน้ำได้บ้างล่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการคาดคะเนเหมือนกัน เอามาจากส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ประจุบวกหนึ่งกับลบหนึ่งเนี่ยมักจะละลายน้ำ อย่างเช่นโซเดียมคลอไรด์ โซเดียมเป็นบวกหนึ่ง คลอรีนเป็นลบหนึ่ง อันเนี้ยเขามักจะละลายน้ำ หรือบวกสองกับลบหนึ่งนะคะ บวกสองกับลบหนึ่ง อย่างเช่นแคลเซียมคลอไรด์ แคลเซียมเป็นบวกสอง คลอรีนเป็นลบหนึ่ง อย่างเงี้ยมักจะละลายน้ำนะคะ แล้วก็จะมีตัวแมกนีเซียมซัลเฟต ถ้าน้องๆดูนะคะ แมกนีเซียมอยู่หมู่สองเป็นบวกสอง ซัลเฟตเป็นลบสอง เห็นไหมคะบวกสองกับลบสอง ส่วนใหญ่จะไม่ละไม่ละลายน้ำ แต่มีข้อยกเว้นก็คือแมกนีเซียมซัลเฟตนั่นเองนะคะ จะละลายน้ำได้ แล้วก็ เอ จี เอ็น โอ สาม ค่ะ ซิลเวอร์ไนเตรต เห็นไหมคะ ละลายน้ำได้ แต่เราบอกว่าซิลเวอร์ไนเตรต ซิลเวอร์นะคะ กับประจุลบมักจะไม่ละลายน้ำ แต่เขาก็มีข้อยกเว้น ซิลเวอร์นะคะ กับประจุลบมักจะไม่ละลายน้ำ แต่มีข้อยกเว้นคือซิลเวอร์ไนเตรต ตัวนี้ เอ จี เอ็น โอ สาม ละลายได้ และอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็คือซิลเวอร์ซัลเฟตนะคะ เอ จี เอส โอ สี่ นะคะ เอ่อ เอ จี สอง เอส โอ สี่ นะคะ ตัวนี้นะคะจะละลายได้แต่ว่าละลายได้เล็กน้อยนะคะ ละลายได้เล็กน้อย แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเลดนะคะ พี บี เอ็น โอ สาม นะคะ เลดไนเตรตตัวนี้นะคะ จะละลายน้ำได้ แต่โดยปกติถ้าเลดคู่กับประจุลบจะละลายไม่ได้ แบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จำไปแล้วก็มีข้อแม้ว่าอันนี้นะคะเป็นการการคาดคะเนแบบส่วนใหญ่ ซึ่งมักจะมีในข้อสอบนั่นเองนะคะ แต่มันก็จะมีบางอันเนี่ยที่เราต้องต้องเปิดหนังสือดูว่าละลายได้หรือไม่ละลายได้นะคะ เราสามารถสรุปได้นะคะว่าสารประกอบไอออนิกนะคะมีขั้นตอนในการละลายนะคะ ที่จะต้องใช้พลังงานอยู่ สอง ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือแยกสารประกอบไอออนิกออกจากกันนะคะ ให้กลายเป็นไอออนในสถานะแก๊ส ไอออนบวกกับไอออนลบ อันนี้เรียกว่านะคะพลังงานแลคทิสนั่นเอง และขั้นตอนที่สองนะคะ ก็คือการที่โมเลกุลของน้ำเนี่ยมาล้อมรอบไอออนของสารประกอบไอออนิกนั้นนะคะ เรียกว่าพลังงานไฮเดรชันค่ะ หวังว่าน้องๆจะเข้าใจวิดีโอนี้นะคะ ถ้ามีคำถามสงสัยอะไรฝากมาได้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเก็บเอาไว้ดูต่อไปด้วยนะคะ ฝากกดแชร์แล้วก็ชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูด้วยกันได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่ากดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามวิดีโอต่อไปของพี่อิงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ